ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกม Free Fire เย้โอ้โห จะเป็นยังไงนะครับผม โอ้โห พี่เพิ่งโหลดไปเลยแหละ เกมนี้จะเป็นเกมแรกของพวกเรา โอ้โห จะสนุกแค่ไหน โดดร่มเลยละกันอาจจะเกยอ่าฮะ อ่าฮะฉันชื่ออ้วน กระโดดลงมาแล้ว เย่โอ้เย่โอ้เย่แถมแถมแถมลงมาตรงไหนเนี่ย โอ้โห อ่าฮะอ่าฮะตรงนี้แหละดีแล้ว มาแล้วล่ะเหินเวหามาแล้วอ่าฮะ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 อาเชกเกยแย่ท่าลงอย่างรอเลย มาเลยพวกเราเกมนี้นะโหจะเป็นเกมแรกของพวกเราดูซิว่าพี่จะยิงได้เยอะแค่ไหนแน่นอนเลยล่ะโอ้โหเพิ่งโหลดมาเลยสดๆร้อนๆ โหลดมาไม่ต้องตั้งค่าให้นั่นเล่นมากเลย ที่ตั้งเดียวคือเสียงให้เสียงยิงมันเท่ากับเสียงพูดเท่าวะเท่านะน่าจะเท่าแหละโอเค อ๋อ เกมแรกก็เรียวๆเลยแหละพวกเรามาถึงเนี่ย เฮ้ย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 เก็บได้ปืนนะ เก็บปืนให้ฉันหน่อยฮัลโหลฮัลโหล เอาแล้วแหละฉันมีปืนกลแล้วแหละฉันพร้อมบวกแล้ว อ๋อมาถึงก็ห้าวเลยอยากยิงแล้วพวกเรามา อ่าฮะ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 ฉันพร้อมยิงฉันพร้อมยิงเลยแหละ เกมแรกมันต้องที่หนึ่งแล้วแหละพวกเราเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเห็ดปลีสีทอง <laughs> หิวพอดีเลย <laughs> เห็ดปีก็มาไปแล้วล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยิงกันตรงไหนวะเฮ้ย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 อ่าฮะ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  ไอ้อะไรโธ่ยิงมันต้องยิงหัวเลย ปัดโธ่เดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัดโธ่จะมาห้าวกับอ้วนเหรอมาท่อ รู้จักเปล่าเขาเรียกอ้วนนาซี <laughs> นาซีไหนเนี่ยไปเรื่อยเลยคันนี้มาเก็บก่อนละช่างมันโอ้โหดูดิขนาดเก็บของแม่งยังเก็บเองเลยอัตโนมัติ <laughs> ของพอมีแล้วแต่ไม่มีกระเป๋าอ่ะ ไอ้นี่มันมีกระเป๋าวะ เฮ้ยเอ็งมีกระเป๋าไหมเนี่ย เฮ้ยฮะเอ็งมีกระเป๋าไหมโอ้โหไม่มีอะไรเลย เอ็งไม่มีอะไรเลยอะไรเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ยมันไม่ตายว่ะเฮ้ย เฮ้ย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 ชุบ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 เฮ้ยเอาแล้วแหละปัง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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยชุบชุบโอ้โหเกือบแล้วเราเกือบแล้วล่ะเฮ้ยเจ้ามนุษย์ฮัลโหลอันนี้ไม่น่าจะใช่บอทนะเนี่ยอ๋อยิงคมแบบนี้เฮ้ยอาจจะเก๋ ฮะเอาของมาดิ มีอะไรบ้างเนี่ยมีอะไรฉันกินมั่งโอเค โอเคเลยเฮ้ยฉันต้องเปลี่ยนปืนว่ะพวกเรา โอ้ยโอ้ยเอาแล้วล่ะเอาแล้วล่ะอ๋อไปก็แล้วไปก็แล้วตอนนี้โอ้ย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 ยาก่อนดิเฮ้ยปั๊มยาให้ปั๊มยาก่อนละตรงไหนวะ ตรงไหนละมาละมาละมาเลยมา เฮ้ย เฮ้ยเชิบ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 มาดิอะไรอะไรอะไรขอ ให้ปืนกลฉันยังไม่มีเลย เอ็งมีปืนไหมฮ่าฮ่าฮ่าให้ M4 ว่ะพวกเราเอาเก็บ M4 ว่ะ เฮ้ยเจ้า M4 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอ้โหแม่งเก็บปืนอัตโนมัติไม่เฟี้ยวเลยว่ะ ฮัลโหลฮัลโหลเอา M4 มา โอเคฉันต้องการ M4 ตอนนี้ มาแหละเฮ้ยเรามี M4 แล้วพวกเรา scope หนึ่งพอได้ไป ไงไปกันต่อไปกันต่อโอ้โหอะไรเนี่ยมาถึงก็ยิง3ตัวเลยเหรอแน่นอนคนมันจ้าบอ่ะ <laughs> ไปละขออย่าเพิ่งโม้ย เร็วเร็ว เฮ้ย อะไรเนี่ยฮัลโหล อะไรเนี่ยฮัลโหลวิ่งซีซัวไม่ได้นะฮัลโหล อย่าวิ่งซีซัวดิเฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล มาละเอากระเป๋า2มามีไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งมี scope ดีนี่มาเก็บไปให้หมดเก็บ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 เฮ้ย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 ชึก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครยิงฉันวะเฮ้ยตรงนี้ dead zone พวกเราต้องไปก่อนละ โอ้โห airdrop อยู่นู้น เฮ้ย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 ชึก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 เฮ้ยนี่เป็น bot แน่เลยดูทรงแล้วฮะจ้าเอ๋ จ้าเอ๋จ้าเอ๋โอ้โหอันนี้คือน่าจะเป็น bot นะพวกเราโอเคอย่างเน่าเลยตัวนี้ เฮ้ยมีของอะไรไหม เฮ้ยไปก่อนไปก่อนไปก่อน เฮ้ยข้างหน้าน่าจะมีคนนะไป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  เหมือนจะมีคนฟาร์มมาแล้วนะตรงนี้เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยวิ่งซีซัวน่าจะเป็นบอทนะตัวนี้ <laughs> อะไรครับเนี่ย อาจจะเกย มา ยังไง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 มีอะไรให้เก็บบ้างเนี่ยโอเคเก็บแม่งหมดอะฮัลโหลเหลือกี่คน16คนมา เลย <laughs> ฉันพร้อมแล้ว ฉันพร้อมปะทะเดือดฉันพร้อมปะทะเดือด มันไม่มีรถเลยเนี่ยเราวิ่งก็เหนื่อยเลย <laughs> เฮ้ยอ่ะโอเค อ่าฮะนี่อะไรเนี่ยรถนี่นาพวกเราให้ airdrop ก่อนเลยมี airdrop ด้วยเหรอเนี่ยโอเคฉันหิวพอดีเลยหิว airdrop airdrop หรือรถวะเนี่ยหรืออะไรเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเอาละเฮ้ยมันรถนี่นาไม่ใช่ airdrop เอาละงานนี้ต้องมีการวิ่งไล่ชนแล้วล่ะ <laughs> งานนี้ต้องมีขับรถชนแล้วล่ะเอาละ เอาละเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นพวกเราเห็นป่ะพวกเรามาแหละมันโดนแล้วแหละ ไอ้มันยิงอย่างนี้มันโดนแล้วล่ะเอาละ2ตัวเลยเหรอหวัดดีนั่นละไปแล้วหนึ่ง สองไอ้ตัวนี้ตัวนี้ เจ็บฮัลโหล ฮัลโหลเลยอะไรเนี่ย ฮัลโหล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 โอ้ตรงนี้โล่งไปไหมเนี่ยช่างมันละตอนนี้ มีอะไรให้ฉันกินมั่งฉันหิว พอจริงๆแล้วของฉันพอแล้วแหละ ฉันพร้อมจะบวกอย่างเดียวแล้วตอนนี้เฮ้ยนั่นไงนั่นไงชึบ เฮ้ยชึบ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 เฮ้ยชึบชึบชึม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 เฮ้ยมันไม่ตายว่ะพวกเราเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยมันไม่ตายวะ หรือมันตายไปแล้ววะ เฮ้ยไอ้ชึบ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 โอ้โหโอ้โหเราต้องชาร์จพลังก่อนแล้วล่ะ
ชาร์จเลือดก่อนเจ๊โอเค ฮัลโหล
อ่าฮะอ่าฮะอย่าเดินสุ่มสี่สุ่มห้านะฮัลโหลเห็ดปีไม่มีเลยงานนี้ เฮ้ยให้ดูคนดีๆนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอันตรายเนี่ยมองซ้ายมองขวาดีๆ <laughs> มีอะไรให้ฉันกินมั่งโอเคมีแต่ลูกกับเลือดไป ไปละขับรถก่อนดีกว่า มาละมาละเฮ้ยเฮ้ยเราต้องเข้าวงว่ะพวกเราไปละโอ้ฉันมีรถแล้วล่ะบิ๊กฟูดทอร์นาโด โดนรถจากแท้เลย โอ้โหรถอย่างสูงเลยรถคันนี้มันแท้แท้ไปละไปแล้วล่ะแน่นอนมันต้องมีบิ๊กฟูดแล้วล่ะงานนี้เพราะฉันอยู่บนเขา airdrop มีอะไรอ่ะฮ่าฮ่าฮ่ามี snipe แรงๆไหมฉันต้องการ snipe เฟี้ยวๆหน่อยมีเปล่าตอนนี้ snipe ฉันกากเหลือเกินมันก็ไม่กากก็ยิงได้นะแม่งมันก็เท่าไหร่ อ่าฮะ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 
จอดแล้วแหละภาพ
มาแล้วละ snipe ขอ snipe หน่อยนะลูก snipe มีไหม sniper เอ้ยมีว่ะเอาละมาละพวกเรา snipe ชึบเอาละได้ snipe มาละทีนี้แหละมันเลยแหละ
<laughs> ทีนี้ละมันเลยแหละพวกเรา
<laughs> เลย เปลี่ยนหมวกหน่อย ไปกันต่อพวกเรามาโอเค โอเคขึ้นรถก่อนไปละ ให้เขาวงดิเฮ้ยจะไปไหนฮัลโหลเลยแล้วเลยแล้วเฮ้ยกลับหลังกลับหลังหันกลับหลังหันกลับหลังหันแล้วเข้าวงเข้าวงพวกเราเลยไปไปไป
แปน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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บิ๊กฟูดตอร์ปิโดบิ๊กฟูดทอร์นาโด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยก่อนเราจะเข้าไปบวกฉันเห็นเห็ดปีอ่ะใช่ปะเห็ดปีก่อนดีกว่า มีเห็ดปีหน่อยก็ยังดี มาเห็ดปีสีแดง <laughs> โธ่ สีแดงใช้ได้อยู่ไป ไปแล้วแหละไปแล้วแหละไปแล้วแหละ
ไปแล้วแหละ
มาแล้วแหละมาแล้วแหละมาแล้วแหละไป บิ๊กฟูดมาแล้ว ดีนะฉันมีบิ๊กฟูดเฮ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งยิงฉันฮัลโหล ไปละเฮ้ยตรงไหนวะ เฮ้ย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 ชึบชึบ ชึบชึบชึบเอายิงฉันตรงไหนวะฮัลโหล หาไม่เจอว่ะพวกเราเมื่อกี้ก็ไม่ทันได้ดูด้วย ไปก่อนละ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะบอดหรือเปล่าวะ ไปละไปละบิ๊กฟุตขึ้นไปก่อนแล้วแล้วจะเกยฮ่าหล่อแล้วแหละ อ่ะฮะไปแล้วแหละหนีก่อนละเดี๋ยวไปเจอกันตรงกลางวงแล้วกัน เฮ้อ โอ้โอ้ no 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 แม่งไม่แรงเลยบิ๊กฟูดอะไรเนี่ยเอาละเฮ้ยมันมีการยิงกันตรงนี้พวกเรา เฮ้ยโอ้โหโอ้โหลงเถอะลงเถอะเฮ้ยเฮ้ยชึบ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 เฮ้ยเจ๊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 โอ้โหเกือบแล้วเกือบตายแล้วไปหาที่ชาร์จเลือดก่อนอ้าวที่หนึ่งเลยเหรอจบแล้วเหรอเนี่ยงงเลยฮัลโหล จบแล้วเหรอวะเนี่ยอะไรเนี่ยฮัลโหล เกือบตาย <laughs> ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจนะครับผมก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะโอเคนะครับผมวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนแหละบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเย้